ไม่ไหวแล้วพ่อ ลูกกวนเหรอพ่อ หนูแสบกวนนะ ไปไปไปลงไปก็ได้ ลงไปก็ได้อะ อ๋อไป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  พ่อเบื่อแล้วหนูแสบอ่ะให้พ่อไป เดี๋ยวพ่อเครียดนะ เอ้าอืม โอ้โห มา หนูแสบไม่ลงลูกลงบันไดไม่เป็น เออ กลับบ้านกลับบ้าน อืม แสบ ไม่ต้องสอนลูกลงบันไดนะ เดี๋ยวหาลูกไม่เจอ อ่ะไปจริงๆนะ ทีนี้พ่อไปจริงอ่ะเดี๋ยวคราวนี้จับหนูแสบไว้ไล่ตามไม่ได้ละอ่าโอเค ไม่ไหวละเข้าใจแสบหนูแสบมันดื้อสนมากไป เดี๋ยวเดี๋ยวน้องค่อยเจอกันนะ บ๊ายบาย อ้าวยังไงเนี่ยไปไหม หรือว่าจะนั่งแค่นั่งเล่นหน้าห้อง ไปละโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายคุณพ่อ อ่าร้องร้องร้อง ไม่ต้องร้องลูกก็หนูเล่นเยอะพ่อเขา พ่อเขา รำคาญหนีไปแล้วนั่นน่ะเออ ไปแล้วพ่อลงไปแล้วเดี๋ยวพ่อเครียด เครียดแล้วก็เล่นกับหนูแรงหนูก็เจ็บอีกอะ เวลาแสบเขาเครียดเครียดเขาจะหงุดหงิดนะครับวิ่งไล่บ้านแทบพังอะวิ่งโคมความโคมความห้องเขามีอยู่แค่เนี้ย วิ่งกันโอ้โห วิ่งกระโดดขึ้นเตียงวนวนเป็นวงกลมสามสี่รอบอะ พ่อลูกเขา โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาลูกหงุดหงิดแทนพ่ออีกเอา ไม่เป็นไรหนูก็พักไงพ่อไม่มาก็พักไง อุ้ย